อันนี้เราก็จะไปดู feeling Pajero นะครับ รถ SUV ที่มา remap เป็นหนึ่งครับ ดึงต่อเนื่องครับ อยู่กับช่างบ้าจูนไบโอ๊ตเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็น Pajero สปอร์ตครับไอ้ลูกค้ามาจูนใหม่เป็น step หนึ่งแล้วก็อุด EGR นี่ช่วงนี้ก็น้องเขากำลังอุด EGR อยู่ใส่ไฟใส่เดี๋ยวเราไปลองดู feeling ครับว่าจะจี๊ดขึ้นแค่ไหนครับ อันนี้เราก็จะไปดู feeling Pajero นะครับ รถ SUV ที่มา remap เป็นหนึ่งครับ ดึงต่อเนื่องครับ ดึงเลย อันนี้ใครที่สนใจเอารถเข้ามา remap นะครับ หรือจะเป็นผลงานชิ้นอื่นของเรานะครับ ก็เข้ามาได้เลยครับ ช่วงนี้ลูกพี่เคลียร์คิวไว้หมดแล้วยังไงก็ฝากติดตามอย่างนี้เหมือนเดิมนะครับ เพจ Facebook มีหลายช่องทางให้เลือกติดตามนะครับฝากไว้ด้วยครับ